สวัสดีเพื่อนๆชาว NotebookSPEC TV ทุกคน วันนี้มาดูวิธีง่ายๆกับการย้าย Windows 10 จากฮาร์ดดิสก์ลูกเดิมไปยัง SSD สำหรับผู้ที่ใช้ Windows 10 ก็คงจะพอทราบกันดีครับ ว่าเป็นอีกระบบหนึ่งที่มีการบูตเครื่องค่อนข้างไว อย่างไรก็ดีถ้ายังใช้ฮาร์ดดิสก์จานหมุนอยู่ก็อาจจะจำกัดความเร็วอยู่ในระดับหนึ่ง แต่ถ้าใช้ไปเรื่อยๆเนี่ยอาการบูตเครื่องช้าก็จะเริ่มปรากฏให้เห็นนะครับ ซึ่งหากถ้าใช้ไปนานๆ หรือต้องการอัตราการรับส่งข้อมูลที่รวดเร็วขึ้นกว่าเดิม ก็คงต้องเปลี่ยนไปใช้ SSD แต่หลายคนมองว่าถ้าเปลี่ยนฮาร์ดดิสก์ใหม่แล้วต้องลง Windows ใหม่คงไม่น่าสนใจสักเท่าไหร่นัก เพราะอาจจะต้องเสียเวลามากกับการจัดการรวมถึงบางคนที่มีข้อมูลจำนวนมาก ก็ต้องใช้เวลาในการ backup นานทำให้เสียเวลาการทำงานไปอีกต่างหาก แต่ถ้าใครไม่อยากจะต้องมาทำใหม่ก็ยังมีซอฟต์แวร์ที่เป็นตัวช่วยในการย้ายระบบได้ครับ จากฮาร์ดดิสก์ไปยัง SSD นั่นเอง โดยโปรแกรมที่เรียกว่า EaseUS Todo Backup โดยให้เพื่อนๆเริ่มต้นด้วยการดาวน์โหลดโปรแกรม EaseUS Todo Backup Free มาติดตั้ง จากนั้นก็คลิกที่โคลน เลือกข้อมูลจากแหล่งที่ต้องการโคลน HDD ให้ preview พื้นที่ Layout ของดิสก์หลังจากทำการโคลน จากนั้นก็คลิก Proceed เพื่อทำการโคลนนิ่งครับ โดยวิธีง่ายๆตามนี้ก็สามารถช่วยให้การโยกย้าย Windows 10 เดิมจากฮาร์ดดิสก์ไปยัง SSD ลูกใหม่ได้ทันที นอกจากนี้ตัวโปรแกรม EaseUS Todo Backup Free ยังสามารถสำรองข้อมูลระบบและเรียกคืน Windows 10 ในกรณีที่เกิดปัญหาขึ้นกับระบบได้อีกด้วย เรียกได้ว่าสุดยอดจริงๆนะครับ กด Subscribe Channel ของเราใน YouTube พิมพ์ NotebookSPEC แล้วก็ Subscribe หรือจะกดที่มุมขวาจอได้เช่นกัน สวัสดีครับ